อ่าถอดนี่ก่อนถอดนี่
อยู่ตรงนี้นะ ไปไหนนะยินยินมานี่ก่อน ยืนแค่ถือนี่ก่อน เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปแป๊บนึง ก็ยืนตรงนี้มันล่มไง
อ้าวไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ผู้หญิง
ถอดได้แล้วครับถอดเลยครับ
แม่เมื่อกี้เดินอยู่ข้างหน้าผม
ใช่ นั่นแหละถอดเอารองเท้าเราออก ใช่แล้วก็เอาใส่ในกล่อง
เดี๋ยวชุดนี้นะครับผมที่มาแล้วใส่ถุงเท้ารอเลยนะครับผม ด้านในนะครับผมเราก็มีบริการถ่ายรูปนะครับผมท่านใดก็ถ่ายรูปพร้อมใส่กรอบนะครับผมยกไม้ยกมือได้นะครับผมอย่าไปกลัวครับผม ปิดประตูแล้วครับผม ปิดประตูแล้วครับผม
เกือบจะถึงแล้วพี่แยม โอเคเสร็จ
อ่าแล้วก็ใส่รองเท้า
ไม่ใช่นะเขาบอกไอติมออกฤทธิ์นะครับผมเมื่อกี้เห็นไอติมเม็ดนึงมันอยู่เป็นกลุ่มไง
ฮะ ลูกเท้าเลย
อ่าตอนนี้นะครับผมจะถึงหมายเลขนะครับผมสามห้าหนึ่งถึงสี่ถึงศูนย์
ทำไมอ่ะ
ใส่ถุงเท้ารอเลยนะครับผมใส่ถุงเท้า
ร้อนเหรอ
ถึงไม่มองถึงไม่มองก็จะไปเลย
ได้รอสักครู่นะครับ ด้านในนะครับผมเรามีบริการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผม
อ้าว เป็นไรอ่ะ
ท่านใดสนใจนะครับผมยกไม้ยกมือได้เลยนะครับ
ดู ไม่กล้ามอง
เอาถอดถอดอันนี้ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย
ถอดถุงเอา
ขาสั่นจะเป็น
เอาเหรอกลัวด้วยเหรอ กลัวเหรอ
กลัว
อ้าว เราก็มาไม่ถึงนะ
กว่าจะเดินผ่านมาได้นี่
เราเพราะว่าเราไม่มีบัตรออกเหล็กนะครับผม
เออ เรากลัวเราก็เดินขอบขอบสิเราก็เดินขอบเอา
แล้วของมันก็บุบบุบบับบับ
ไม่เป็นไรอันนี้มันแข็งแรง เนี่ยมันแข็งแรงเออเราตัวเล็กๆเองไม่เท่าไหร่หรอก
กลัวด้วยนี่
อืม เราตัวเล็กนิดเดียวเอง
อ้าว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  ยังยังอีก
โอ้ใจเย็นเร็วอะ
ยังไม่ลงกระจกอีก
<laughs>
ปิดประตูหน่อยครับผมเจ้าที่ฝั่งนู้นปิดประตูหน่อยครับ
ทำไมอ่ะ ใจเต้นรัวเลยเหรอ กลัวเหรอ
อ่าถ้าเกิดท่านใดตายขอบนะผมเราจะปิดกระจกในประตูนะครับผม
มองแล้วก็ ขายังสั่นอยู่เลย
มาครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับผมถ่ายรูป
อ๋อ
ถ้าไม่กลัวมันก็
นะครับผมมีบริการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผม
แล้วเราก็มองข้างหน้าอย่างเดียวไงเราไม่ต้อง
ยกไม้ยกมือได้นะครับผม
มอง
ก้มมองข้างล่างเออ
ตีก็อดไปได้
มีของขึ้นใช้ได้นะครับผม
ใช่
มองเห็นเยอะแล้วก็
ท่านใดสนใจนะ
เนี่ย
ต่อรองที่ตู้ได้เลยนะครับผม
ตกใจ ตรงนี้ยิ่งเสียวหนักกว่าเดิมอีก
ถ้าเกิดท่านใดหิวนะครับผมก็ทานมาม่าให้เรียบร้อยก่อน
เออ
จะทิ้งหมวก
นะครับผมไฟจะเพิ่งซื้อนะ ที่เสร็จแล้วก็ค่อยซื้อได้นะครับผมเพราะคนน้อยๆนะไม่ต้องรอคิว
<laughs>
สามห้าหนึ่งสามห้าสองสามห้าสามสามห้าสี่สามห้าห้าสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามห้าเก้าครับผมสามหกศูนย์มาเลยครับ
เราตัวเล็กมันไม่แตกล้อกระจกอ่ะ
นั่งลงนั่งลง
อ่าครับผม
มันไม่ได้ไม่ได้กลัวจะตกแต่กลัวเสียว
อ๋อเหรอมันมันเห็นความกลัวความสูงเหรอ
เด็กน้อยคนนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ผมที่ใส่เสื้อสีฟ้าๆนะ เราต่อได้เลยครับ
ขึ้นมาทีไรแบบขาจะสั่น
ถ้าเดินรองเท้าได้เลยครับผม
อ่า
พอขาสั่นมันก็ตก
<laughs>
ผมสมัครอยู่
เนี่ยดูดูดูป้าคนนั้นนี่อุ้มเด็กอุ้มน้องอ่ะแกกลัวนะเห็นไหม
อ่าโอเคครับผม
<laughs> แกคอยกระเถิบกระเถิบเข้ามา
ฮะ
โอ้ห้อน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยวแล้วทีดีนะครับผม
ห้อนแดด
อ่าสามหกหนึ่งครับผมสามหกหนึ่งสามหกสองสามหกสามสามหกสี่สามหกห้าสามหกหกสามหกเจ็ดสามหกแปดสามหกเก้านะครับผม
เออนั่น โอ้โหร้อนชิบหายเลยอยู่นู่นเลย
สามเจ็ดศูนย์ ท่านใดนะครับผมท่านใดสนใจถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผมยกไม้ยกมือได้นะครับเรามีบริการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับผมแต่ละขึ้นก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปกลุ่มรูปหมู่นะครับผมรูปครอบครัวนะครับผมได้หมดนะครับ